สวัสดีตอนสวยๆทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองโมงเนาะ หรือว่าบ่ายสองเนาะ น้องอูมื้อนี้น้องอูบ่ได้ไปไสน้องอูไปตลาด ไปตลาดกับเอื้อย เอื้อยอยู่ข้างบ้านมาแล้วน้องอูขับไปในบ้านกับแม่ ไปเบิ่งงานอีหยังอยู่ในบ้านแหละ ที่แบบว่าพี่น้องจะแต่งดองมื้ออื่นนี้หั้นนะ จะมีงานมัดแขนมื้ออื่นนี้ แต่ว่าไปแล้วเวียกอีหยังมันพอทันมี แล้วน้องอูว่ามื้อแลงน้องอูกับแม่จะไปอีก แต่ว่ายังอูยังบ่ได้ถามเจ้าของงานเพิ่นว่าจะอ่าให้อูถ่ายบ่สินะ อูว่าเออถ้าอูไปมื้อแลงไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นก่อน แล้วอูสิถามเพิ่นว่าเพิ่นให้ถ่ายบ่สินะ แล้วมื้อนี้น้องอูมี challenge หนึ่งสิมาเฮ็ดให้ทุกคนสิมาให้ทุกคนเบิ่งบางหรือว่าหลายๆคนอาจจะเคยฮู้หรือว่าอะไรหลายๆคนอาจจะเคยฮู้แล้วอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะบ่เคยฮู้หรือว่าบ่เคยเห็นสินะมื้อนี้น้องอูไปงับไปนับเงินแม่ไปลักเงินแม่มาแล้วสิมาให้ทุกคนเบิ่งว่าเงินลาวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะมีมีเงินมีใบอีหยังแด่และใช้แบบใบอีหยังแด่เท่าใดเท่าใดหั้นนะเดี๋ยวน้องอูสิมาให้เบิ่งนี่คือเงินที่น้องอูไปลักของแม่มา <laughs> อันนี้เป็นเงินแม่น้องอูทุกคนที่ขายเครื่องอยู่ฮ้านนั่นแหละแล้วน้องอูไปเอาลักมา มันบ่ค่อยมีใบงามปานใดมีแต่ใบขี้ร้าย เดี๋ยวน้องอูสิให้ทุกคนเบิ่ง มีใบนี้ นี่ ถ้าผู้ใดเคยมาลาวก็น่าจะเคยจ่ายเงินกีบเนาะ แต่ว่าถ้าไผบ่เคยมาน่าจะบ่เคยจ่าย อันนี้เป็นเงินกีบลาวทุกคนนี่เป็นเงินกีบ เป็นเงินกีบลาว แต่ว่าน้องอู้หันบ่ทันแบบว่าเงินยุคเก่าๆน้องอู้หันทันแบบเงินพวกนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวน้องอู้จะเอาให้ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวเราสิมารีวิวเทื่อละใบเทื่อละใบ อันนี้เป็นใบห้าร้อยเป็นใบห้าร้อยอันนี้เป็นใบพันกีบ อันนี้เป็นใบสองพันกีบ อันนี้เป็นใบห้าพันกีบ อันนี้เป็นใบสิบพัน อันนี้เป็นใบซาวพันซาวพันในภาษาไทยก็น่าจะสองหมื่นเนาะ อันนี้ใบหมื่นหนึ่ง อันนี้ใบสองหมื่นเนี่ย อันนี้ใบห้าหมื่น อันนี้ใบละแสน เดี๋ยวน้องอูจะมารีวิวเทื่อละใบเทื่อละใบเราเริ่มต้นจากใบห้าร้อยก่อนเนาะ ใบห้าร้อยเด้อ อันนี้เริ่มต้นจากใบห้าร้อย อันนี้ใบห้าร้อยเงินลาวจะเป็นประมาณนี้เด้อทุกคน ใบห้าร้อยเงินลาวจะเป็นประมาณนี้ มันจะกลับหัวกลับหางหน่อยนึงเด้อเพราะว่าน้องอูใช้กล้องหน้าในการถ่ายคลิป อันนี้เป็นใบห้าร้อยทุกคน อันนี้เป็นใบห้าร้อย อันนี้จะเป็นอ่ารูปของผู้หญิงที่อ่าเก็บกาแฟ อันนี้เป็นรูปผู้หญิงที่เก็บกาแฟ แต่ว่ามันสิมีรูปเขื่อน รูปเขื่อน รูปเขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนนะแต่น้องอู้บ่แน่ใจว่าเขื่อนตัวนี้แม่นแม่นอยู่ไสหั้นนะเพราะว่าเขื่อนหรือชลประทานวะเออชลประทาน เป็นชลประทาน อันนี้ก็สิเป็นกา กาอีหยังน้อกาอีหยังวะกาแบบว่า กาพักเออกาพัก กาพักของประเทศลาวประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นใบห้าร้อยกีบ ถ้าอ่าตอนยังน้อยตอนตอนยังน้อยหรือว่าเด็กน้อยที่เขาเจ้าเอิ้นเขาเจ้าจะเอิ้นใบกาแฟ เงินเบอร์ห้าร้อยนะเขาเจ้าเอิ้นใบกาแฟ ย้อนว่ามันมีผู้หญิงเก็บกาแฟทุกคน เขาเจ้าก็เลยเอิ้นใบกาแฟ <laughs> ไปกาแฟแล้วใบห้าร้อยแล้วอะเนาะ อันนี้คือสมหน้าใบห้าร้อยเดี๋ยวน้องอูสิให้ทุกคนเบิ่งใบพันกีบอันเนี้ยใบพันกีบ เงินน้องอูอาจจะบ่งามเลยนะทุกคน อันนี้เป็นใบพันกีบสิมีตัวควายสิมีรูปตัวควายตัวควายแบบนี้ใบพันกีบ แล้วก็เป็นรูปดอกไม้อยู่อยู่มองนี้สินะใบพันกีบหนึ่งพันกีบเป็นแบบนี้ แล้วก็สิมีรูปแม่หญิงสามคน เป็นรูปผู้หญิงสามคน อันนี้เป็นชนเผ่าเป็นรูปสามชนเผ่าในลาวที่แบบว่าที่ใหญ่หั้นน่ะ อู้บ่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้หั้นประเทศลาวมีจักชนเผ่ามีอู้อู้เคยเรียนมีสี่สิบปลายชนเผ่าแต่อู้บ่แน่ใจว่าสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าชนเผ่า แต่ว่าชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในสามอ่าชนแม่ชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในสามก็คือมีสามชนเผ่าคือชนเผ่าลาวลุ่มชนเผ่ามงและก็ชนเผ่ากึมมุชนเผ่ากึมมุ แต่ว่าน้องอู้นี่เป็นคนชนเผ่าลาวลุ่มนะนี่ อันนี้เป็นคนชนอันนี้เป็นรูปแม่ยิงที่แทนใส่ความหมายแม่ยิงชนเผ่าลาวลุ่ม ส่วนนี้เป็นแม่ยิงชนเผ่ามง ส่วนนี้เป็นแม่ยิงชนเผ่ากึมมุเฮาก็เบิ่งจากการแต่งกายเนาะเบิ่งจากการแต่งกายนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นกาเป็นกาธาตุหลวง เป็นกาธาตุหลวง อันนี้ก็เป็นกาพักจังซี่นี่น้องอูบ่แน่ใจว่านี่เป็นกาพักหรือกาหยังเด้อเด้อ <laughs> ตายแล้วบ่ได้เฮ็ดอันบ่ได้เฮ็ดการบ้านมาก่อนเนาะแต่ว่าอยากรีวิวสินะ พอดีคิดไอเดียออกได้ติ้งแล้วก็เลยเออๆมาเฮ็ดมาเฮ็ดเบิ่งสินะพอเฮาคิดอีหยังได้เฮาฟ้าวเฮ็ดเดี๋ยวเฮาสิลืม <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวควายยังสมัยยังน้อยอู้จะขอเงินแม่อู้จะว่าแม่ ลูกขอเงินใบควยแด่ <laughs> ถ้าไปโรงเรียนจะได้เงินใบหนึ่งพันกีบเลยไปโรงเรียนหนึ่งพันกีบนี่แหละ ไปโรงเรียนนะใบควย อู้บ่แน่ใจว่ามันถือจากบ้านเงินไทยวะบ่แน่ใจคือกันเด้อนี่เด้อนี่นี่ใบหนึ่งพันกีบ ต่อมาต่อมาเป็นใบสองพันกีบ ใบสองพันกีบ ใบสองพันกีบ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็นสีแบบนี้ เป็นสีแบบนี้ อันนี้เป็นเคลื่อน อันรูปรูปตัวนี้นี่จะเป็นเคลื่อน เป็นเคลื่อนน้ำเป็นเคลื่อนน้ำเป็นเคลื่อนไฟฟ้าหั่นนะแต่น้องอู้บ่แน่ใจว่ามันเคลื่อนหยังวะอันนี้ น้องอู้บ่ฮู้ว่ามันเป็นเคลื่อนหยังมันน่าจะเป็นเคลื่อนแห่งหนึ่งในลาวนั่นแหละแต่น้องอู้บ่ฮู้ว่ามันชื่อว่าเคลื่อนหยังเคลื่อนตัวนี้ อันนี้ก็เป็นรูปท่านไกรสอนท่านไกรสอนรูปนี้เป็นรูปของท่านไกรสอน นายกรัฐมนตรีคนทำอิฐของลาวนี่น้องอู้ให้เบิ่งนี่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวใบต่อไปวันนี้ ใบต่อไปจะเป็นอ่า ใบต่อไปจะเป็น ใบห้าพันกีบใบห้าพันกีบ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเคลื่อนคือกันวะเป็นเคลื่อนแล้วเป็นอีหยังวะน้องอู้บ่แน่ใจเว้ย อันนี้เป็นเคลื่อนคือกัน นี่ใบห้าพันกีบจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นใบห้าพันกีบ แล้วก็สิมีรูปท่านไกรสอนอีก รูปท่านไกรสอนแล้วก็สิมีธาตุหลวงแล้วก็กาพักเก่าเป็นประมาณนี้ ตัวนี้มันจะเป็นออกแบบสีแดงๆหน่อยนึงเนาะ ออกสีแดงๆหน่อยนึงประมาณนี้ นี่เป็นเงินเบอร์ห้าพันกีบ เดี๋ยวถ้าทุกคนได้มาลาวทุกคนอาจจะได้ใช้เนาะ ถ้าใครได้มาลาวอาจจะได้ใช้เงินกีบ ใบห้าพันแล้วใบต่อใบสิบพันกีบ นี่เป็นใบสิบพันกีบ นี่ นี่มันจะเป็นรูปตัวนี้มันจะเป็นหนทาง มันจะเป็นหนทางข้ามมีอย่างสักอย่างนี่แหละน้องอูบ่แน่ใจว่าอยู่เขียงไหนวะน้องอูคือว่าเคยเห็นเขาจะออกมันอยู่เขียงไหนวะเขียงคำม่วนวะน้องอูบ่แน่ใจเลยตัวนี้เด้ออันนี้ก็สิเป็นรูปท่านไกสอนคือกัน อันนี้จะเป็นใบสีเขียวขึ้นมาอีกอันหนึ่งสีฟ้าเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นใบสีฟ้าแบบนี้ มือน้องอูนี่เปื้อนนะทุกคนเพราะว่าน้องอูไปเฮ็ดเวียกไปจกขี้ยางไม่อย่างไรแล้วมัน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 ขูดมันเลยอย่างนี้ไปสิบพันกีบประมาณนี้ส่วนหลายถ้าน้องอูสังเกตเลยใบใบใบห้าพันใบนั้นมาแล้วมันจะมีรูปทัดหลวงเนี่ยประมาณนี้ ใบที่น้อยที่สุดก็คือใบห้าร้อยกีบใบสิบพันแล้วเนาะวันนี้ก็มาต่อใบสาวพันกีบคือใบสองหมื่นกีบใบสองหมื่นกีบก็คือจะเป็นรูปอันนี้ก็เป็นรูปเคลื่อนอีกแล้วอืมเป็นรูปเคลื่อนเคลื่อนน้ำอีอย่างน้องอูบูฮูนี่นะอันนี้ก็เป็นรูปเคลื่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปท่านไกรสอนอันนี้เป็นวัดอันนี้เป็นวัดอีหยังวะน้องอูบ่แน่ใจวัดศรีสะเกษหรือวัดอีหยังบ่แน่ใจบ่แม่นวัดศรีสะเกษคือบ่คือวะบ่ฮู้บ่ฮู้อันนี้วัดเชียงทองหรืออีหยังน้องอูบ่แน่ใจนี่เป็นใบสาวพันกีบก็สิประมาณนี้หน้าตาก็เป็นนี้เป็นออกใบไอ้ขอบตัวนี้เป็นสีทองทองแล้วก็เป็นรูปท่านไกรสอนนี่มานี่อันนี้ใบสาวพันกีบต่อต่อใบสาวพันแล้วเนาะมาอยู่ใบห้าสิบพันกีบใบห้าสิบพันกีบใบห้าสิบพันกีบก็เป็นออกใบสีบัวบัวหน่อยนึงใบสีบัวบัวหน่อยนึงห้าสิบพันกีบนี้ถือเงินไทยก็ประมาณสองร้อยประมาณใบละสองร้อยนี่ก็จะมีรูปท่านไกรสอนแล้วก็รูปทัดหลวงอันนี้เป็นประมาณนี้แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นอ่าเขาเจ้าเอิ้นหอเอาแม่นเอออันนี้เขาเจ้าเอิ้นหอคำอันนี้นะน้องอูหอคำหอคำที่อยู่อ่าอยู่แถวแถวแคมป์ของแถวแถวแคมป์ของอ่ากงกันข้ามกับวัดศรีสะเกษกงกันข้ามกับวัดศรีสะเกษแล้วก็คนละฝากอันกงกันข้ามกับวัดศรีสะเกษแล้วก็อยู่ข้างๆกับอ่าวัดหอพระแก้วเออน้องอูเคยไปอยู่น้องอูเคยขี่รถผ่านไปผ่านมาอยู่นี่นะฮ้อนนะทุกคนน้องอูเคยขี่รถผ่านไปผ่านมาอยู่ถ้าทุกคนผู้ใดที่แบบว่าอ่าหอคำนี่จะเป็นจุดที่แบบว่าถ้าแบบมีนักท่องเที่ยวเกาหลีจีนหรือว่าอีหยังทัวร์ต่างประเทศอีหยังมานะนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเขาเจ้าจะมาลงอยู่ที่อันอยู่ที่หอคำนี่แหละเพื่อให้ทุกคนได้ถ่ายรูปอีหยังอีหยังสินะนี่นี่อันนี้จะเป็นหอคำถ้าใครได้มาลาวน่าจะเคยมาเล่นเนาะอันนี้ก็เป็นรูปท่านไกสอนพรหมวิหารท่านไกสอนพรหมวิหารต่อมาใบสุดท้ายแทนแทนแท้ก็คือเป็นใบหนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบก็คือเก้ามีรูปท่านไกสอนแล้วก็มีอ่าใบมีอ่าทัดหลวงโอ้ยเว้ายากแต่ว่ามีรูปท่านไกสอนมีทัดหลวงแล้วก็ อันนี้ก็สิเป็นรูปหอพิพิธภัณฑ์ของท่านไกสอนตัวนี้นะรูปเป็นรูปหอพิพิธพิพิธภัณฑ์ของท่านไกสอนแต่ว่าทุกคนเบอร์แสนหนึ่งนี่นะเบอร์แสนหนึ่งกับเบอร์กับเบอร์สองพันกีบนี่นะแต่ก่อนมันจะมีมันจะมีสองใบมันจะมีสองใบที่แบบว่าเป็นรูปร่างหน้าตาบ่คือกันเลยแต่ว่าสองใบนั้นเขาเจ้าได้บ่ให้ใช้แล้วสองใบนั้นนะเขาเจ้าละให้มาใช้สองใบนี้สินะเดี๋ยวเอาตัวนี้มารีวิวตัวนี้ก่อนเนาะมันก็สิเป็นสีแบบนี้ทุกคนมันแบบมีสีหลายๆสีมายุมายะใส่กันจังซี่อันนี้เป็นใบหนึ่งแสนกีบนี่นี่เป็นใบหนึ่งแสนกีบส่วนเงินลาวน้องอูสิมันให้เบิ่งมันมีเดี๋ยวนี่ก็หมดแล้วเนาะอันนี้ใบแสนเดี๋ยวเราสิเรียงจากจากใหญ่หาน้อยอันนี้นะกะใบสิบพันสิบพันใบห้าพันใบห้าพันแล้วกะใบสองพันทุกคนสิอาจสิงงๆกับน้องอูหน่อยนึงเด้อบ่เป็นหยังเนาะพยายามเข้าใจกันนะฮะสองพันใบหนึ่งพันกีบใบห้าร้อยกีบอันนี้ก็คือเป็นเงินลาวเป็นเงินกีบลาวสินะนี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นเงินกีบลาวเป็นเงินกีบลาวอันนี้เป็นใบหนึ่งแสนกีบใบที่ใหญ่ที่สุดรองมากับใบห้าสิบรองมากับใบสามพันรองมากับใบสิบพันรองมากับใบห้าพันใบสองพันใบพันใบห้าร้อยสินะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะอันนี้ก็เงินลาวนี่สิแบบที่ใช้ใช้ปกติจะว่าบ่มีเงินเหรียญเด้อเงิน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 กีบจะบ่มีเงินเหรียญจะมีเท่านี้ใบมีใบสิบพันใบอันนี้ใบอันนี้เท่านี้ใบห้าร้อยนี่จะเป็นใบที่น้อยที่สุดใบห้าร้อยนี่ส่วนว่าใบพันนี่จะเป็นเออใบแสนนี่จะเป็นใบที่ใหญ่ที่สุดใบแสนนี่ก็เท่ากับสี่ร้อยบาทเงินไทยประมาณสี่ร้อยบาทเงินไทยโอ้ฮ้อนทุกคนฮ้อนหลายเพราะว่าบ้านน้องอูนี่บ่มีแอร์บ่มีหยังเลยใบอันนี้ก็เท่ากับร้อยสี่ร้อยบาทเงินไทยใบอันนี้ก็เท่ากับสองร้อยบาทอ่าใบสามพันนี่ประมาณแปดสิบบาทประมาณแปดสิบบาทใบสิบพันนี่ประมาณสี่สิบบาทใบห้าพันนี่ประมาณอ่าสามบาทใบสองพันนี่ใบสองพันนี่บ่ฮอดสิบบาทมั้งใบสองพันนี่บ่ฮอดสิบบาทใบพันหนึ่งนี่ก็ประมาณห้าบาทวะห้าบาทหรือบ่ฮอดวะน้องอูบ่แน่ใจส่วนห้าร้อยน้องอูบ่แน่ใจว่ามันถูกเท่าใดประมาณส่ำนี้อันนี้ก็เป็นเงินกีบที่แบบว่าทุกคนที่ว่าได้ใช้หั้นนะคือแบบบางคนถามว่าเออบ้านน้องอูหันใช้เงินใช้เงินบาทได้บ่ใช้เงินไทยได้บ่คือบ้านน้องอูใช้เงินไทยได้เด้อทุกคนแต่ว่า ต้องไปแตกเป็นเงินกีบก่อนจะค่อยใช้ได้ แต่ว่าถ้าร้านร้านค้าตัวใดที่แบบเขาเจ้ารับเงินบาทหั้นนะเขาเจ้ารับแลกเงินบาทหั้นนะเขาเจ้าก็จะเอาเงินบาท แล้วเขาเจ้าก็สิทอนเป็นเงินกีบให้สินะ แต่ว่าคือร้านน้องอู้หั้นเป็นร้านค้าน้อยๆเนาะเราจะบ่มีเงินแบบสต็อกหลายปานนั้นที่จะแบบมาทอนเทื่อละอ่า สองสามแสนนะ สองสามแสน สองสามแสนก็เท่ากับ สองสามพัน เงินเงินไทยเนาะจั่งซี้เราบ่มีเราก็เลยบ่ได้รับเงินบาทเรามีแต่แบบว่าทุกคนต้องไปแตกเป็นเอาเงินบาทให้ไปแตกเป็นเงินกีบก่อนแล้วจั่งค่อยมาใช้ได้หั้นนะแต่ว่าถ้าทุกคนที่แบบเป็นคนไทยหรือว่ามาเที่ยวลาวหั้นน่ะแบบว่าบ่มีเงินกีบจั่งซี้หั้นน่ะบ่มีปัญหาทุกคน เพราะว่าเงินบาทอยู่ลาวมันใช้ได้หั้นนะก็คือแค่เอาเงินบาทมาแตกอยู่ในร้านแลกอัตราแลกเปลี่ยนทั่วไปอยู่ในประเทศลาวอยู่ในร้านอยู่ในร้านสรรพสินค้าทั่วไปหั้นน่ะเราก็ใช้ได้แล้วบัดนั้นน่ะมันบ่มันบ่ยุ่งยากเลยสำหรับไทยมาลาวนี่อิหยังเป็นเรื่องที่ง่ายๆขนาดเพราะว่าค่าเงินของลาวมันก็อ่าต่ำกว่าไทยจั่งซี้นะต่ำกว่าหรือสูงกว่า <laughs> แล้วซี้นะมันก็เลยแบบว่าเออง่ายไผมาลิ้นลาวนี่ก็ง่ายค่าใช้จ่ายก็มันก็สิว่าถูกบ่มันก็บ่ถูกเดะถ้าถ้าน้องอู่เทียบค่าอาหารอิหยังมันก็บ่ถูกแต่ว่าถ้าไผที่ว่าบ่เคยมาประเทศลาวอยากมาลิ้นนั่นน่ะก็ลองมาได้ทุกคนมันมาง่ายๆประเทศลาวมันบ่ได้มายากเลยแค่ข้ามด่านอิหยังมาแต่ว่าทุกคนจะมาลิ้นต่างคอกต่างแขวงอิหยังของเรามันก็มาง่ายมันบ่ได้ยุ่งยากเพราะว่าอ่าการใช้เงินการใช้อิหยังนี่มันก็ง่ายสบายนะบ่ว่าจะเป็นภาษาปากเว้าบ่ซี้นะมันก็เข้าใจกันง่ายหั้นนะเอ้น้องอูก็บ่มีหยังไงน้องอูก็สิจากทุกคนไปก่อนลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อเดี๋ยวน้องอูสิไปขอถ่ายงานดอกมาให้ทุกคนเบิ่งน้องอูสิไปถามเพิ่นก่อนว่ามื้อแลงเพิ่นให้อนุญาตให้น้องอูถ่ายบ่คันถ้าเพิ่นอนุญาตน้องอูก็สิถ่ายถ้าบ่ได้อนุญาตก็จะถ่ายแค่ภาพมาฝากเด้อทุกคนเดี๋ยวน้องอูก็สิลาไปก่อนบ๊ายบาย。